สวัสดีค่ะ L Sulita นะคะ วันนี้ค่ะมากับแอลพาทุกคนนะคะ มาที่นี่เลย ALT นะคะ เดี๋ยวแอลจะพาทุกคนเข้าไปดูว่ามันคืออะไร แต่ว่าตั้งแต่เข้ามานะคะ ตรงสุขุมวิทซอย 51 แล้วเราเข้ามาคือมันอยู่ติดถนนเลย เข้ามาจะมีลานจอดรถนะคะ แล้วก็วันนี้แอลเพิ่งสังเกตเห็นตรงนี้ ปกติแอลมาหลายรอบแล้ว แต่ว่าแอลแบบยังไม่เห็นแอลเพิ่งเห็นมันน่ารักมากเลยทุกคน มันเป็นการแยกขยะนะคะ เขาจะบอกหมดเลยว่าขยะรีไซเคิลมีอะไรบ้างนะคะขยะเปียกมีอะไรบ้าง แล้วก็ขยะอันตรายอะไรบ้าง อันนี้มันก็ทำให้ ช่วยเรื่องของโลกร้อนได้ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้าง แต่ว่าถ้าเกิดว่าทุกคนมาจอดรถนะคะ จะเห็นเลยว่าเนี่ยนี่ คือที่เนี่ยมันจะมีทั้งเรื่องของกิน เรื่องน้ำช็อป ทุกอย่าง everything เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันค่ะ ว่าเราจะสามารถทำอะไรทุกอย่างได้ที่นี่จริงหรือเปล่า มากับแอลค่ะ เริ่มจากโซนแรกทุกคน เดี๋ยวแอลพาทุกคนมาเดินช้อปปิ้งกัน ขอหยิบตะกร้าก่อน เราไปล็อกไหนก่อนดีอะแอลขอเข้าไปล็อกในสุดเลยได้ปะ และที่สำคัญมาที่นี่ค่ะ ครั้งที่แล้วมาตรงกับแบบช่วงวันหยุด อันนี้ปิด แต่อันนี้เป็นหน้าร้านเขาเลยนะ ของยังไม้ตายนะคะ มาที่นี่คุณจะเจอ ไอติมสุดอร่อยของน้องแอลนะคะ แล้วก็อันเนี้ยยังไม้ตายเขาก็จะมีครบเลย นะคะ ซึ่งเขาใช้แบบอัลมอนด์แท้ แล้วก็มาที่เนี่ยค่ะสำหรับใครที่อยากกินขนม แพ้แป้งโฮลวีต กินข้าวโอ๊ตกินธัญพืชไม่ได้ค่ะ ทุกคน มันทำมาจากเหมือนแบบ มะพร้าวอะที่เอาไปอบแห้งอะแล้วก็ใส่รสชาติต่างๆ ที่สำคัญ gluten free นะ พูดเลย และอันที่น้องแอลชอบมาก recommend ค่ะ จริงๆมันมี3รสอ่ะอันนี้มันเหลือรสเดียว แต่รสเนี้ยคือดีมากนะ มันดีมาก ต้องซื้อ พูด แล้วก็ทุกอย่างเขาจะเขียนไว้หมดเลยค่ะ ซึ่งรายละเอียดมันดีมาก gluten free มีอะไรบ้างนะคะ อันนี้เป็นอันที่แอลกินบ่อย อันนี้แอลแนะนำใครที่กินวีแกนกินเจนะคะ แล้วอยากกินป๊อปคอร์น อันนี้ไม่มีนมผงใช้ได้เลยทีเดียว แล้วเขาก็จะมีเนี่ยค่ะ เป็นผลไม้อบแห้ง เขาจะแบบวางเอาไว้ดีมากนะ เนี่ยเมื่อก่อนอันเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งอันที่แบบ หนึ่งในใจของน้องแอลเลยค่ะ มันดีมากทุกคนแล้วมันไม่หวานพูดเลยว่าเยี่ยม คือไม่มีอะไรที่จะพูดได้นอกเหนือคำว่าเยี่ยมเพราะว่าที่เนี้ยตื่นตาตื่นใจมากมีครบหมดเลยมีหลายยี่ห้อด้วยนะคะตะดาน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  และที่น้องแอลชอบ อยู่ไหมอ่ะ เนี่ย เหมือนไป Korea ทุกคน น้องแอลจะชอบน้องแอลมี chamomile tea นะคะเนี่ยมีทุกอย่างเลยแต่วันนี้เหมือนจะเหลือแค่นี้เองอะแต่เดี๋ยวแอลเอาไปทั้งสองแบบเลยนะคะ เรามาช้อปปิ้งช้อปปิ้ง ขอสอง ว่าจะไหม้แล้วนะ ไม่น้อย อันเนี้ยนะคะ อันนี้เหมือนเป็น อะไรนะ เสาวรสอะนะคะมีเสาวรสผสมด้วยคืออันเนี้ยทุกอย่างเลยแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบ พวกอาหารที่เอาไปทำได้ มีอันนี้ด้วยนะ เป็นพิซซ่านะคะเอาไปอบเอง อันนี้จะเป็นคือที่นี่เป็นวีแกนทั้งหมดเลยนะทุกคนมันก็จะมีอันเนี้ยก็จะเป็นไอติมอีกยี่ห้อหนึ่งซึ่งดีงามเหมือนกันนะคือตอนนั้นมีช่วงนึงอยากกินไอติมเป็นคอร์สไงไม่รู้ทำไมนี่ก็ซื้อไปเลยซื้อไปกินแล้วมาม่าเอาไปกินด้วย <laughs> มาบอกอร่อยนะมาบอกอร่อยอยู่ เนี่ยแล้วมันก็จะมีแบบอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเราสามารถมาเลือกได้เลยเมื่อตะกี้แอลเพิ่ง พาทุกคนนะคะไปที่ช่องแรกเนาะเดี๋ยวพามาช่องที่2กันก่อน มีอะไรบ้าง อันเนี้ยมันก็จะมีพวกแบบโปรตีนต่างๆนะคะ และอันเนี้ยคือเป็นอะไรที่ ดีงามทุกคนครั้งที่แล้ว แอลซื้อ ใช่อันนี้ไหมอ่ะ อันนี้เนาะ ทุกคนรู้ป่ะแอลเชื่อว่าหลายๆคนยังไม่รู้คือแอลเพิ่งรู้เหมือนกันแต่จริงๆมันมีมานานแล้วไอ้ที่มันเป็นแบบ เขาเรียกอะไรถ้าเราไม่ใช้น้ำร้อนอะใช้น้ำปกติ แล้วมันร้อนได้อันนี้เดี๋ยวซื้อไปก่อนแล้วเดี๋ยวเอาไว้ถ่ายให้ทุกคนดูฝั่งเนี้ยก็จะเป็นขนมขบเคี้ยวทั้งหมดคือเขาก็จะแยกโซนเนาะถั่วเถอต่างๆเครื่องปรุงแล้วก็เนี่ยค่ะ เฮ้ย คุณพระ เฮ้ยน่าลองมากอะ Thai tea milk chocolate เดี๋ยวพามาดูตรงโซนนี้หน่อยทุกคน นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นแบบโหมดของแบบ coconut ต่างๆนะคะเยอะมากแล้วก็จะมีพวกซอสด้วยนะคะ เป็นเกลือต่างๆอันนี้เป็นเครื่องปรุงทุกอย่างคืออันนี้เป็นวีแกนหมดเลยนะคะ แล้วก็รวมถึงตรงนี้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นผง ชอบชื่อผงพาเคลตราดอยน้อย ดอยน้อยน่ารักเนาะอะไรที่มันน้อยๆน่ารักมากเลยนะคะก็จะเป็นวิตามินเสริมต่างๆใดๆนะคะเนี่ยทุกคนสามารถมาเลือกชมได้เลยนะใครที่หาผลิตภัณฑ์ไหนอยู่อาจจะแบบหันมาทานเจอยากทำอาหารเจเองอยากทำวีแกนเองที่นี่ตอบโจทย์มากๆส่วนในล็อกเนี้ยค่ะก็จะเป็นเรื่องของเครื่องปรุงซะส่วนใหญ่ นะคะก็จะเป็นเครื่องปรุงทั้งหมดเลยทุกคนจะมีซอสพริกออร์แกนิกนะคะ มีทุกอย่างที่เป็น ต้องเรียกว่าเป็นวีแกนนะคะเป็นวีแกน ก็สามารถดูได้ซึ่งใครทานเจค่ะก็อาจจะลองสังเกตนะเพราะว่า ร้านเนี้ยคือวีแกนใช่ปะแต่ถ้าเกิดว่าผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่เป็นเจอ่ะเขาก็จะเขียนเจไว้ด้วย เพราะว่าเจเขาห้ามผัก5อย่างแต่ว่าวีแกนกินผักได้ทุกอย่างนะคะนอกนั้นเหมือนเจหมดเลยนะคะก็ลองดูแอลว่าน่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบไม่กินเนื้อสัตว์นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นค่ะทุกคนที่นี่นะคะนอกจากจะมีที่ให้เราช้อปปิ้งสินค้าแบบนี้แล้วนะตาม shelf ต่างๆตรงนี้เขาก็ยังมีเป็นเรื่องของอาหารด้วยนะคะ เห็นไหมคะมีอาหารเยอะมากเลยมีเมนูเยอะมาก แล้วก็นอกจากเมนูต่างๆนะคะทุกคนจะเห็นว่าที่นั่งค่ะเขาทำได้แบบน่ารักมากดู มีสี ต่างๆใดๆแล้วก็แบบมีปลั๊กให้ด้วยนะนั่งทำงานได้นะคะ และที่สำคัญนอกจากอาหาร เดี๋ยวพามาดูขนมหน่อยไหม มาดูขนมกันค่ะ ทุกคนวันนี้ซื้อไม่เยอะมากนะคะ ก็จะมีอย่างที่ทุกคนเห็นแหละนะคะแล้วก็ที่นี่เนี่ยเขาจะเปิดตั้งแต่นี่เลย8 โมงเช้าจนถึง3 ทุ่มที่นี่มีปลั๊กนะคะแล้วก็มี Wi-Fi ให้ทุกคนได้แบบว่ามานั่งชิลได้และอย่างที่ทีมงาน insert ไปค่ะนอกจากพื้นที่นะคะที่เข้ามาเดินช้อปปิ้งตรงนี้แล้วอ่ะ เขาก็ยังมีแบบพื้นที่ในร้านที่ให้นั่งรับประทานอาหารขนมรวมถึงโซน outdoor ซึ่งมันดีมากๆนะคะอันนี้คือถือว่าอยู่ใจกลางเมืองเลยนะคะสุขุมวิท51ใครที่กำลังมองหานะคะพวก เขาเรียกอะไรอะอาหารนะคะขนมหรือว่าขนมขบเคี้ยวนะคะเครื่องดื่มต่างๆรวมถึงค่ะใครที่แบบว่าอยากจะลองหันมาทำกับข้าวเองไม่ว่าจะแบบการกินเจการกินวีแกนหรือว่าการกินมังสวิรัติแล้วเรารู้สึกว่าเราแบบเวลาเราไปเลือกซื้อแล้วเราจะต้องดู ingredient น่ะดูส่วนประกอบทั้งหมดอย่างเงี้ยนะคะแอลว่ามาที่เนี่ยตอบโจทย์เพราะว่าทุกอย่างมันคือเป็นวีแกนทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ส่วนใครที่ทานเจเขาก็จะมี option ของเจด้วยอันนี้เนี่ยเหมาะมากๆฉะนั้นใครนะคะที่อยากจะหันมาดูแลสุขภาพบางมื้ออยากจะลองกินแบบไม่มีเนื้อสัตว์และอยากจะลองทำเองหรือว่าอยากจะดู option ต่างๆแนะนำที่นี่เลยกับ alt Eatery นะคะวันนี้แอลไปก่อนนะคะขอตัวกลับไปจัดการกับของที่ซื้อมาก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ